เฮ้ยไม่น่าเชื่อ ตัวเฮียบินได้ เฮ้ยกลืนน้ำลายก่อนเลยครับเอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้นะครับเรามาอยู่ในเกม New Super Mario Bros. Wii นะฮะแหม Mario นะฮะเกมปู่ Nintendo ของเรานี่เองกดเข้าไปก่อนเดี๋ยวมันตัดฉากอีก นะฮะก็เป็นเกมคอนโซลของ Wii นะฮะหรือว่า Nintendo Wii นั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เราเล่นบนEmulator นะฮะก็เล่นลื่นอยู่พอสมควรนะฮะดูจาก frame rate ด้านบนนะฮะโชว์ไว้ให้ดูแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นใหม่นะฮะไม่เล่น save แรกนะ save แรกนี้ไปเล่นพลางๆนะฮะอ่ะสร้าง save ใหม่เลยแล้วกัน ส่วนการเล่นก็เล่นคนเดียวนะฮะไม่มีการมาเล่นแบบ4 3 4 คนให้มันอีลุงตุงนางมั่วซั่วนะฮะมาเล่นเลย เย้ โอ้โหเจ้าหญิงนะฮะโดนจับตัวไปนะครับแหมบอสตัวแรกฮะกระโดดมาจากเรือเหาะแล้ว แล้วก็จากไป บอสตัวแรกนี่แบบว่าโซโมฮอคไม่น่าจะน่ากลัวอะไรนะฮะ สบายสบาย ชิวๆ มาแล้วตอนนี้มาริโอมาแล้วจ้า ไปเข้าไปที่ด่านแรกกันเลยนะฮะ โอเค frame rate ช่วงนี้อาจจะ drop ๆหน่อยนะฮะเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยก็โอเคเองอะ มาแล้วนะฮะตอนนี้อุ้ยเห็ดเน่าโอ้โหตัวนี้คลาสสิก slow เยี่ยมแม่งมี slow motion ให้ด้วยเว้ยเยี่ยม เก็บเห็ดก่อนนะตัวโตก่อน ไป ไปแล้ว เยี่ยม ตรงนี้เป็นเห็ดเน่านะไม่น่ากลัวอะไรนะฮะเหยียบไปก็จบนะฮะเอ้ยตรงนี้มีท่อ ลงท่อก่อน ในท่อต้องมีอะไรแน่ๆ นั่นไงว่าต้องเป็นเหรียญอ่ะกระโดดเหยียบปุ่มพีก่อน โอ้โหโอ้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  เก็บหมดเก็บหมด เรียบร้อยหมดรอเวลาแป๊บหนึ่ง เพลงมึงนี่แม่งโอ้โหฟังแล้วปวดหู ตอนนี้เก็บเหรียญก่อนเก็บให้หมดนะฮะอย่าให้เหลือแม้แต่บาทเดียว ของพวกนี้หายากอยู่เหรียญเนี่ย ขึ้นท่อไปนะฮะเยี่ยม ตอนนี้นะฮะ โอ้โห กระโดดเยี่ยม โอ้ยเต่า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  นี่แน่มงแล้วก็ปล่อย อีกตัวนึง เจ๋งเลย ตรงนี้กระโดด เด้ากำแพงเด้ากำแพง โอ้โหออกมาเป็นเหรียญ เยี่ยม โอเคไป frame rate อยู่ที่50นะฮะต้องพะวงเรื่อง frame rate ไปด้วยเนี่ยโอ้ยตายแล้วโลมาสไลด์ตรงนี้เอ้ย เห็ดบิน เจ๋งเลยบิน โลมา เห็ดบินนี่โคตรมีประโยชน์นะฮะใช้ได้หลายหลายเลยทีเดียวเชียวเอาลงมาก่อนอย่าบินมากอย่าบินมาก ไม่ค่อยชอบความสูงด้วยขึ้นอุ้ยห่วงนี่ก็จะเป็นแบบว่าให้เก็บเหรียญพิเศษนะเพื่อเอาตัวเพิ่ม1ตัวนะฮะนี่มาแล้วเว้ยตัวเพิ่มปิ้งเยี่ยมไปไอ้ลงข้างล่างก่อนข้างล่างมีท่อให้เข้านี่ไงท่อ ลง ลงท่อก่อน ตรงนี้ก็จะมี star coin นะฮะหรือว่าเหรียญรูปดาวให้เก็บด้วยนะเก็บครบ3อันนี่ถือว่าดีนะฮะเก็บครบ3อันหมดทุกด่านก็จะมีปลดล็อกด่านพิเศษให้เล่นนะฮะอันนี้บอกไว้ก่อน ขึ้นมาตรงนี้อุ๊ยอุ๊ยโอ้เห็ดป๊อกป๊อกป๊อก เก็บป๊อกก่อนมีป๊อกให้เก็บด้วยนะฮะตรงนี้ ตรงข้างบนนี่ก็จะมีเหรียญเก็บครบ3เหรียญแล้ว เยี่ยมสไลด์ปิ๊กปิ๊กปิ๊ก3ตัวรวด ไปวิ่งวิ่งขึ้นธงบิน ขออีกตัวหนึ่งเยี่ยม9ตัวแล้วตอนนี้ โอเคคอสเคลียร์ฮะไป คลาสสิกอันเนี้ยแบบนี้ ด่านแรกถือว่าเคลียร์นะฮะ ปิ้งด่าน2ปรากฏกายขึ้นมาแล้ว นะฮะ ก็ไปเล่นด่าน2ต่อเลย อย่าช้าอย่าช้าเอาให้ไวเอาให้ไว เวิลด์1 2มาแล้วพวกนี้สไลด์ปิ๊กปิ๊กพวกโง่พวกนี้สบายลงไป ตรงนี้นะครับเป็นด่านท่อนะฮะด่านใต้ดินนั่นเองอุ้ยด่านใต้ดินอาจจะมีหวยใต้ดินซ่อนอยู่ก็เป็นได้นะฮะอย่าไปเล่นหวยไม่ดีนะฮะ อ่ะปล่อยแบะ ตายอย่างเงี้ยโดนแช่แข็งโดนฟรีซนะฮะเหรียญแรกได้มาแล้วเหรียญต่อไปไม่น่าจะหายากปล่อยไปอุ้ยเอา มีค้างด้วยมีค้างอุ้ย กล่อง power ปล่อยมาเหรียญจงลงมาซะขอเก็บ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 ให้หมด เอ้ยปล่อยไว้สักเหรียญหนึ่งก็ยังดี slow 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 อีกแล้วไป เรียบร้อยไปคู่เลย slow slow ได้อีก slow ได้อีก มา ขึ้นไปโอเค เข้าท่อก่อน ตรงนี้เหมือนจะมีเหรียญอีกสักเหรียญหนึ่งนะฮะ มองก่อนตรงนี้มีบล็อกปริศนาบล็อกล่องหนนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ก็ปุ่ม P นั่นไง P สวิตช์กด เร็วเร็วเร็วเดี๋ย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 วอุ้ย เหรียญ รอแป๊บหนึ่ง เสียงมึงนี่ โอ้ยอ่ะเหรียญ อุ้ยอุ้ยเมื่อกี้โขกโอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ย โขกหินอีกเมื่อกี้ไปพอแล้วเหรียญอย่าเก็บเยอะมีตั้งให้เก็บตั้งเยอะตั้งแยะไม่ต้องกลัว ลงมา อุ้ยไม่ทันเว้ยตรงนี้มีบล็อกล่องหน โอเค เดินทางต่อ วับ ตรงนี้ ดาวโอ้ดาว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  invisibility invisibility เมื่อกี้พูดเหี้ยอะไรไปวะโอ้ย ค้างแล้ว กี่ตัวได้หมดโอ้ยเบรกก่อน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  อย่าเพิ่งวิ่งอย่าเพิ่งวิ่งเพลินตรงนี้มีให้เก็บดาวอีกนะฮะ โอเค ขอพื้นที่กระโดดหน่อย ขอพื้นที่กระโดดหน่อยลง ลงท่อไป โอ้ยเหนื่อยวะ แค่ด่านสองเองนะเนี่ย ตรงนี้มีเหรียญนะฮะอ้าวจับมาแล้วก็ทุ่ม เหรียญหาย แต่ก็ยังมีให้เก็บอยู่นะฮะเป็นบั๊กนะฮะบั๊กของ emulator นะไม่ต้องกลัว ไปขึ้นท่อ ครบแล้วครับ3เหรียญ กระโดดขึ้นมา ไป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 โอ้ยเดี๋ยวโอ้โหเหี้ยเกือบไปไอ้ต้นไม้เหี้ยนี่ ตกใจหมด แหมเพลินไปกี่เพลินเอ้ยเอ้ยตรงนี้ เดี๋ยวก่อนตรงนี้ เรียบร้อย ตัวเพิ่ม ปิ้งปองได้อีกหนึ่งตัวฮะขึ้นท่อ ขึ้นบนดินได้แล้ว อยู่ใต้ดินนานก็ไม่ดีนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยววิหนึ่งสองสามไอ้ หนึ่งตัว สบาย คอสเคลียร์ฮะ ผ่านไป2ด่านมีแล้ว16ตัวโอ้โหสูงสุดคือ99นะฮะ ปิ้ง ด่าน3กับบ้านเห็ดก็ปลดล็อกนะฮะ สิ่งที่อะไรวะ อ่ะไปเข้าบ้านเห็ดก่อน ไป เปิดประตูก็เข้าไปก่อนPower up panel อันนี้นะครับก็บอกว่าให้จับคู่นะครับสิ่งของให้ถูกต้องนะฮะแล้วก็พยายามอย่าเจอสองพี่น้องตระกูลโบเซอร์นะฮะ อย่าไปเจอนะอย่างเงี้ยถูกต้องนะฮะอย่างเงี้ยได้นะฮะ นี่ของแบบนี้เปิดแล้วดีฮะเฮงเฮง มันไม่ตรงกันเลยวะ หนึ่งคู่แล้วเว้ย อย่าเจอไอ้พวก บาวเซอร์จูเนียร์กับโบเซอร์นะ อันนั้นแย่เลย โอ้ยสองคู่แล้วได้ของสองอย่างนะฮะตอนนี้ โอ้ยังนะเปิดมาโอ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว โบเซอร์ JR มาแล้ว เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นเลือกดีๆเลือกดีๆอย่าผีผามอันนี้อุ้ย มาแล้ว2ตัวโอ้เปิดเจออะไรไม่ได้ฮะตอนนี้เปิดเจอได้จับคู่ได้ถือว่าจบนะฮะ เปิดโอ้ย อันนี้ดีกว่าอันนี้ โอ้ยยังปลอดภัยอยู่เว้ยเอาอันไหนดีวะ เสี่ยงทางนั้นเสี่ยงทางนั้น โอ้ยได้อยู่เว้ย อันนี้ดีไหม อันบนโอ้ยมันเสี่ยงทางนั้นเลยวะ อ่ะอันนี้ก็แล้วกันเปิด นานเรียบร้อย อีกนิดเดียวเท่านั้นอ่ะโอ้ย ถือว่ายังได้อยู่นะฮะ ได้อย่างละชิ้น4อย่างนะฮะ โอเคกูรู้ครับ ไปเล่นด่าน3ต่อดีกว่าฮะตอนนี้ 1-3 เวิลด์ 1-3 เยี่ยม นานมาแล้ว1ตัว แช่แข็งแม่งเลยปล่อย เก็บช่วยเก็บเหรียญให้หน่อย เก็บเหรียญเก็บเหรียญอุ๊ยโอ้ไอเต่าปลาขวานมาแล้ว ตัวนี้คลาสสิกนะฮะ ยังไงโอ้โอ้โอ้ ควายอย่าเมามันเอ้ยยังไงอันเนี้ยกระโดดล้อหลอกล้อหลอกกูเหรอล้อหลอกเอาเหี้ยไม่โดนเชี่ย ได้อยู่เว้ยเกือบไปโอ้ย ไปเร็วๆตัวนี้ กอมบ้าอะไรไอเห็ดเน่าแบะ เฮ้ยอะไรอะ ไอเยโยชิโยชิ ตอนนี้เราได้โยชิมาเป็นเพื่อนคู่ใจแล้วนะฮะ งับแบบ อร่อย แบบ แบบ เอ้ยอร่อยแบบ อร่อยอร่อย แดกกอมบ้าอร่อยมากนะ2ชิ้นแล้วเอ้ยตรงนี้บิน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 ได้อยู่ได้แล้วฮะ1เหรียญนะฮะโอ้ตรงนี้เป็นเต่านะโอ้3แล้ว ปล่อยปิ้วอ้อยังไงโอ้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 1ตัวครับตบมือหน่อยปรบมือหน่อย4ตอนนี้4นะฮะไปอย่างช้าๆครับโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นแดกแม่ให้หมด ตรงนี้ ใครโอ้ได้เป็นเห็ดนะโอเคอยู่ วับ ปล่อย ยัง แบบปล่อย มอง ตรงนี้เอ้ยลูกที่5เรียบร้อยปล่อยไข่ออกมาแล้วครับเป็นอะไรอุ้ย โอ้ เอาสักหน่อยแล้วกัน ต้องการอยู่แดกแม่ง checkpoint ไป งับ งับอร่อยโอ้ยเหี้ยไม่โดน ระวังนะระวังตรงนี้ระวังนะฮะ ข้างล่างนี่มีซ่อนอยู่กูรู้ไป ลงเลย ข้างล่างก็จะมีอีกหนึ่งเหรียญนะฮะวับขึ้นไปเอาไม่ขึ้นเอาไม่ขึ้นเอาเก็บเองก็ได้วะโอเคต่อไว้ ไปขึ้นไปพร้อมกับโยชิฮะ โอ้ มาแล้ว แหลบ อะไรอุ้ยโอ้โหพ่นไฟพ่นไฟเหรอ พ่นไฟพ่นไฟบายบายนี่แบะ ต้องมีการเอาคืนนี่เหยียบเลย แบบแหลบแหลบแหลบอันนี้ไม่อร่อยครับปล่อยครับไม่ได้มาตรฐานครับปล่อยอุ้ยเดี๋ยวโดนดู ยังไงงับ อร่อยเลย งับอร่อย บินเก็บก่อนครบแล้วนะฮะเหยียบแบะ แบะ ตายอย่างเงี้ยไม่น่ารอดวับ มาแล้วมาแล้วตรงนี้อีกแล้วนะฮะ วับ ขออมขวานอมขวานปล่อยแหละ เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง วับแหละ ไม่แดกกูหรอกปะโถแค่นี้ไปแล้ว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 ว้าบิน วับถึงไหมโอ้ถึงด้วยเว้ย ลงมา อ่าฮะเรื่องล่าเลยนะฮะโอเคได้เวลาบ๊ายบายครับเจอกันด่านต่อไป คงได้เจอกันอีกนะฮะ อ่าฮะเคลียร์แล้วตอนนี้ ด่านปราสาทกับบ้านเห็ดก็ปลดล็อกนะฮะ ใครมา เฮ้ย โทษนี่ ไมโอข่าวร้าย Letter just got dropped off the at castle มีจดหมาย มาจากส่งมาที่ปราสาท บอกว่าจากโบเซอร์ JR บอกว่า จะมีภารกิจเสริมนะฮะคือจะมีพวกตัวร้ายนะฮะไปคอยจับพวก ลูกสมุนของเรานะก็คือพวกโทสพวกนี้แหละฮะพวกหัวเห็ดนะฮะซึ่งจะซ่อนอยู่ในตามกล่องเหรียญนะฮะ แบบนี้ฮะนั่นไงไอเห็ดเน่าออกมาแล้ว จับใครดีวะเฮ้ยจับอีนี่ดีกว่าดูอ่อนแอดีจับแม่งวับ Help me นั่นไง แล้วกูต้องไปช่วยมึงอีก กูไม่ช่วยมึงหรอกกูไปด่านนี้เลยดีกว่าเพื่อความรวดเร็วไปเข้าไป วับ อย่างนี้ไม่ต้องไฟกันฮะ1 ขีด castle เอ้ย tower ดิไม่ได้ castle castle มันต้องอีกอันนึง บินดีกว่าด่านที่ขอบินดีกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นด่านสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะไต่ระดับไต่ระดับ ลง ขึ้นไปอันนี้ขึ้นได้ไหมอุ้ยเหี้ยโดนหัวอีกโอ้ยเจ็บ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 โอ้ย เหยียบแปะ เป็นเต่าผีนะฮะเต่าผีสิงเต่าผีสิง ลง ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อย แต่ดับแต่ดับแต่ดับขึ้นไปอีกโอ้ตรงนี้มีเหรียญนะฮะ ขึ้น และไอเสาชิงช้ามึงก็โอ้โห ระลงระยงระยางเกิน มันขึ้นลำบากมารู้ไหมเนี่ยเอ้ยขึ้นทางไหนดีวะเนี่ยขึ้นทางนี้ดีกว่านะทางนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ เนี่ยตรงเนี้ย นี่ยังไงกูว่าแล้วมีเหรียญซ่อนอยู่นะฮะ หลอกตากูไม่ได้หรอกปะโถอ่ะ checkpoint มาริโอนะฮะ 2,000 คะแนน ตรงนี้ยังไง ระวังโดนทับนะฮะตรงนี้เอากูบินขึ้นไปเลยดีกว่าไวกว่าเยอะ เอ้ยปีนขึ้นแบบล็อกแมน ยังไงถึงไหมเฮีย ถึงแล้วเว้ยขึ้นไป อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้ป๊อกเว้ยเฮ้ยป๊อกป๊อก ขึ้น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  ขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกน่าได้แล้วเว้ย อุ้ยเฮียโอ้โหเต่ามาจากไหนวะโอ้โห เหยียบแม่งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรขึ้นอย่างนี้ธรรมดาก็ยังได้วะ ขึ้นอีกขึ้นอีกแต่ดับแต่ดับแต่ดับโอ้ตรงนี้มีห่วงฮะห่วงเหรียญห่วงเหรียญแดงเหรียญแดง มา เอ้ยเก็บดิ2 3 4 5อีก3เหรียญอีก3เหรียญโอ้ยเฮียอย่าลง6 7 8อะไรวะโอ้ดอกไม้ไฟไว้ดอกไม้ไฟ เจ๋งอย่างนี้ต้องขอบใจเลย ต้องการอยู่พอดีฮะ คือไปโอ้ยแหมแน่ อันแน่อย่า ยังควบคุมอยู่ได้กูยัง control ได้ ข้างบนใกล้ถึงแล้ว โอ้ยโอ้ย เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นค่อยๆขึ้นค่อยๆขึ้นอย่ารีบเอมี่มึงอย่าขึ้นอย่ารีบ ถึงประตูนะฮะตอนนี้ โอ้ยเหนื่อยเว้ย ไม่รู้จะตะเบงทำไมเฮ้ยอะไรอันน่ะตกใจ เป็นอะไรของมึง เป็นอะไรของมึงปล่อยพ้นอุ้ยอุ้ยอะไรวะเอ้ยอันแน่ หนึ่งทีแล้วหมุนหมุนเร็วๆว้า มีค้างด้วยเว้ย ปล่อยมา เรียบร้อยรอบสองโอ้ยอันเนี้ยโอ้ยอันนั้นจนได้เว้ย เสียท่ามาจนได้ ฮะมึงเล่นกับกูอย่างนี้เหรอ จัดเลย กราบเท้ากูเลยมึง ฮ่า มาริโอ number one โอเคยังไงเฮ้ยอันไหนหายมือแล้วแล้วก็หนีไปกูว่าแล้ว หนีอีกแล้วไปแล้วไปที่ castle นะฮะปราสาทสีม่วงนะฮะ ด่านต่อไปก็ปลดล็อกนะฮะเป็นด่าน14นะฮะ ด่านน้ำชัวร์ฮะเห็นอย่างนี้ save ไหมเอา save ดิฮะ save เก็บไว้ก่อน ส่วนด่าน14นี่ขอไว้เล่น part หน้ากันแล้วกันนะฮะ part นี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะพบกันใหม่ครับ part หน้านะฮะสวัสดีครับ